สวัสดีครับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่3นะครับวันนี้คุณครูก็ได้นำเรื่องของการดึงและการผลักนะครับอันนี้เป็นการทบทวนให้นักเรียนนะครับได้เรียนรู้กันอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของ การดึงและการผลักนะครับทีนี้พูดถึงเรื่องของการดึงและการผลักนะครับนักเรียน มาทบทวนความรู้กันนะครับเขาบอกว่าการออกแรงส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของวัตถุหรือไม่นะครับอันนี้ส่งผลแน่นอนนะครับวัตถุก็ สามารถเคลื่อนที่ได้หรือเปลี่ยนรูปเปลี่ยนร่างได้นั่นเองนะครับต่อมา การออกแรงส่งผลให้วัตถุเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่หรือการเปลี่ยนแปลงรูปร่างเห็นไหมครับเมื่อกี้นะครับทีนี้การดึงมีลักษณะเป็นอย่างไรการดึงก็คือการที่นำแรงเข้าหาตัวเรานะครับแล้วก็ เห็นไหมการดึงมีลักษณะการออกแรงทำกับวัตถุในทิศทางเข้าหาตัวเรานั่นเองนะครับ ทีนี้กิจกรรมนะครับบอกการดึงหรือการผลักของกิจกรรมในชีวิตประจำวันเดี๋ยวให้นักเรียนเตรียมสมุดนะครับเตรียมดินสอให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมกันอันนี้นักเรียนได้เรียนรู้กันไปแล้วแต่คุณครูจะมาให้แบบฝึกหัดแล้วก็ทบทวนในเรื่องของการดึงและการผลักนะครับการดึงคือ แรงที่เข้าหาตัวเรานะครับส่วนการผลักก็คือแรงที่ออกจากตัวเรานั่นเองนะครับสรุปอย่างง่ายๆนะครับทีนี้ให้เรียนพิจารณาการดึงการผลัก ในกิจกรรมในหัวข้อที่2ที่คุณครูจะให้นะครับเตรียมสมุดและดินสอให้เรียบร้อยนะครับ ตอบคำถามให้ถูกต้องเอามาดูกันนะครับอันที่1เลยก็คือการเข็นรถนะครับนักเรียนคิดว่าการเข็นรถเป็นการดึงหรือ การผลักนะครับถ้านักเรียนคิดว่าเป็นการดึงก็ให้นักเรียน ขีดตรงดึงถ้านักเรียนบอกว่าการเข็นรถเป็นการผลักก็ ขีดนะครับที่การผลักแล้วก็ตอบเพราะอะไรทำไมการ เข็นรถจึงเรียกว่าการดึงจึงเรียกว่าการผลักตามที่นักเรียนตอบนักเรียนก็ตอบมาเพราะอะไรทำไมได้บอกว่าเป็นการดึงหรือเป็นการผลักนะครับต่อมา การโยนฟุตบอลนะครับการโยนฟุตบอลเป็นการดึงหรือการผลักนักเรียนตอบไม่ถูกต้องนะคะแล้วก็เพราะสาเหตุอะไรนะครับแล้วก็ การสวมถุงเท้านะครับ ในหลักการสวมถุงเท้าของนักเรียนนักเรียนลองนึกสภาพดูนะครับ <coughs> ว่าเป็นการดึงหรือการผลักนะครับแล้วก็ให้เหตุผลมานะครับว่าเพราะอะไรทำไมจึงตอบเช่นนั้นนะครับแล้วก็การทุบดินน้ำมันนะครับเป็นการดึง หรือเป็นการผลักนะครับการทุบดินน้ำมันเป็นการดึงหรือเป็นการผลักนะครับตอบด้วยว่าเพราะสาเหตุอะไรนั่นเองนะครับแล้วก็ การฉีกกระดาษ นักเรียนลองนึกถึงสภาพการฉีกกระดาษนะครับ นักเรียนคิดว่าเป็นการดึงหรือเป็นการผลัก ตอบสาเหตุทำไมที่เลือกว่าการฉีกกระดาษเป็นการดึงทำไมเลือกว่าการฉีกกระดาษเป็นการผลักเพราะอะไรนะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับ การขว้างจรวดนะครับ การขว้างจรวดกระดาษ นักเรียนคิดว่าเป็นการดึงหรือเป็นการผลักนะครับ เป็นการออกแรงแบบไหน และเพราะอะไรทำไมถึงตอบเช่นนั้นนะครับ หวังว่าการทำทั้ง 5 ข้อนี้นักเรียนนะครับ สามารถทำแบบฝึกหัดในการดึงและการผลักและสามารถตอบและก็ให้เหตุผลคุณครูได้ครบทุกข้อนะครับ เป็นการทบทวนนะครับ ในเรื่องของการดึงและการผลัก แล้วก็เป็นการทำแบบฝึกหัดเพื่อให้นักเรียนเข้าใจในเรื่องนี้ได้มากยิ่งขึ้นนะครับ วันนี้คุณครูก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ